ดำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เวลาร้อนก็ร้อนร้อนจัดที่นี่
ใช่ ร้อนแบบแห้งๆนะไม่เหมือนเมืองไทย
ใช่ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ไปเที่ยวอีกแล้วนะคะทุกคน <laughs> ก็ นัดพี่ตู่ไว้นะคะที่เพนนีนะคะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็จะไปเก็บ แบล็คเบอรี่นะคะ ยังไม่มีเมนูที่หัวนะคะว่าเก็บแล้วจะเอาไปทำอะไรนะคะ อาจจะทำแยมหรือว่าทำอะไรทำเค้กยังไม่รู้ค่ะทุกคนเดี๋ยวก็มา plan กันทีหลังนะคะ นี่ค่ะตะกร้าเตรียมมาพร้อมนะคะ เพื่อเก็บแบล็คเบอรี่นะคะ เงียบเหงานะคะทุกคนเหมือนเดิมนะคะ เหมือนไม่มีคนอยู่นะคะ เมืองนี้นะคะ เมืองเล็กๆนะคะ ก็ เงียบสงบดีค่ะ ก็ชอบนะคะ ไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องยุ่งกับใครนะคะ ตัวใครตัวมันประมาณนี้ค่ะ ใส่แว่นด้วยเหรอวันนี้ <laughs> วันจันทร์เงียบเหงา เสาร์อาทิตย์ก็เงียบเหงา มันเงียบดีจริงๆเลยนะพี่ ยังไม่ค่อยออกดีนะคะทุกคน ก็คงจะได้เอาไปกินเล่นก่อนนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ค่ะทุกคน ลูกเยอะแต่ว่ามันยังไม่สุกค่ะ ดกนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยสุกนะคะ ก็คือถ้าสุกจะเป็นลูกสีดำๆนะคะ ดำๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ข้างบนนะคะ ทุกคนสูงมากเลยค่ะ เอาไม่ได้นะคะ แต่โคตรดกและโคตรใหญ่ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ นี่ค่ะทุกคนได้เท่านี้นะคะ
ไม่ได้กิน
รสชาติเป็นยังไงบ้างอะพี่ชิมแล้ว
หวาน ถ้าเกิดลูกไม่ค่อยแดงมาก ไม่ค่อยดำมากอย่างนี้ก็จะออกเปรี้ยวๆ แต่ว่าลูกดำๆอย่างนี้นี่หวานมาก
แซ่บ สองคนได้เท่านี้นะคะทุกคนดูค่ะ เอาไปกินเล่นนะคะ ยังไปทำอย่างอื่นไม่ได้ยังออกไม่เยอะค่ะ
อีก2 อาทิตย์
ไปพี่ไปกินไอติม
ต่อไป
<laughs> ไปกินไอติมค่ะทุกคนมันร้อนนะคะ ต้องเติมพลังนะคะ นั่งเล่นริมน้ำนะคะทุกคน
อากาศร้อนมาก
พี่เขาบอกว่าขอหย่อนเท้าลงน้ำนิดนึง
เรา
<laughs> แม่น้ำที่นี่นี่มันดีนะพี่นะ
ใช่ เหมือนแม่น้ำน่านบ้านเราป่ะ
อืม
น้ำไหลอ่ะไม่ได้น้ำนิ่ง เป็นแม่น้ำสายหลักแบบว่า จากหลายๆเมืองผ่านมาแล้วก็มาถึงเมืองนี้แล้วก็ไป
อืม
อีกหลายเมืองไปรวมกัน
อืม
เป็นเหมือน แม่น้ำน่านไปรวมกันเป็นเจ้าพระยากับสายอื่นๆอันเนี้ยแม่น้ำเนี้ย
ใช่ ใช่ พี่เห็น แฟนบอกว่ามันจะมีเรือเก่า เรือโบราณมานะวันเนี้ย
ใช่เรือโบราณอายุ100 ปีเลยนะ ชื่อเรือไคเซอร์วิลเลียม
ไคเซอร์วิลเลียม
ไคเซอร์วิลเลียมเขาบอกว่า20 ปีจะออกมาวิ่งครั้งหนึ่ง
20 ปีโห
เออ
พี่โคตรนานเลยอะ
ยังว่าอยู่ เสร็จแล้วก็ ถ้าเกิดว่าไอ้ วันไหนเขาออกมาวิ่งนี่เขาจะขายตั๋วเป็นเดือนเลยจองในอินเทอร์เน็ต จองในอินเทอร์เน็ตกันแล้วก็ ใครที่ไม่ได้จองอินเทอร์เน็ตคือไม่มีสิทธิ์
ทำไมไม่วิ่งตลอดเหมือนเมื่อก่อนนะพี่
ขึ้นเรือ อืมเขาก็อนุรักษ์ไงของเก่าแบบนี้นี่ถ้าเกิดมาวิ่งบ่อยๆมันก็จะเสียมันก็จะพังไง
อ๋อ
เออ
เวลาร้อนก็ร้อนร้อนจัดที่นี่
ใช่ ร้อนแบบแห้งๆนะไม่เหมือนเมืองไทย
ใช่ ดูของพี่สิ โอ้ฝาก็ไม่เอาปิดไม่ได้แล้ว
เต็ม <laughs> ฝาปิดไม่ได้แล้วจ้ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ